สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะพี่น้องจ๋ายายณีชนบทนะคะเสียงใสๆแววมาแต่ไกลนะคะพี่น้องจ๋ามื้อนี้จะมาให้มีความสุขอีกแล้วเด้อจ้ายายณีพัฒนาแล้วเด้อค่ะ เพราะว่าดัดแปลง ทำคลิปเด้อค่ะ ช่วงนี้ปีใหม่มาแล้วเนาะแม่นบ่แล้วนี่ ตอนนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะแม่นบ่อืม ก็ ทำยังไงอะอยู่บ้าน ทำคลิปอยู่ในบ้านเด้อค่ะพี่น้องจ๋าทำคลิปวิดีโอเด้อค่ะ Bonjour Aujourd'hui ça va bien nous ça va toi ça va bien <laughs> Bonne day bonne day ตาแบงตาแบงมาเตียตุ๊ดเต มีฮาวมีฮาว Hello Good afternoon. How are you today? I okay. Today I stay home. Yes. But now cannot go everywhere yet. But now COVID, yeah, nineteen, yes. <laughs> I stay room for dancing, for relax, for everything, no go everywhere, yeah, you know. พี่น้องจ๋า เอฟ ซี อ่ะ เอฟ ซี ทุกคนเด้อขอบคุณกันทุกคนเด้อ เอฟ ซี ขอบคุณนะ Thank you very much for เอฟ ซี for everything, yes. ขอขอบคุณกันทุกคนนะคะ เอฟ ซี จ๋ามื้อนี้ในนี้เด้อ มาทำคลิปอยู่ในห้องในบ้านนี่นี่แหละเออเพราะว่าเราไม่ได้ไปข้างนอกมันบ่เพราะว่าอันตรายมากเนาะช่วงนี้เนาะเพราะว่า ไอ้ช่วงนี้ก็เป็นมีโรคโควิดเนาะพี่น้องเนาะเอออย่างนี้ก็เล่นของในนี้นี่ยุ่งเนี่ยเอออย่างนี้อยู่ตัวคนเดียวนะคะพี่น้องจ๋า รายงานตลอดเลยอยู่ผู้เดียวนะคะความสุขจัดไปเนาะ Happy alone, yes. I stay alone. I happy for alone, yes. ต่อไปนี้ก็จะมีความสุขอยู่ อยู่ผู้เดียวละ <laughs> แม่นบ่พี่น้องเออจัดไปก็อยากให้ เอฟ ซี มีความสุขกับยายนี้พอแม่นบ่เพราะว่าช่วงนี้ไปใดบ่ได้แม่นบ่ค่ะแม่นบ่พี่น้องจ๋าอืม อากาศก็ร้อนเด้ค่ะกลางวันร้อนๆเด้ค่ะอยู่พิษณุโลกเด้อค่ะยายนี้ตอนนี้อยู่พิษณุโลกเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่า ไปใดบ่ได้จ้ะเดินทางก็บ่ได้เด้อค่ะแต่กลางคืนเด้อค่ะช่วงนี้เด้อจะหนาวเด้อค่ะ อากาศจะเย็นตอนช่วงเช้าๆเนาะแม่พี่น้องจ๋าพิษณุโลกเด้ออากาศสิเย็นสักหน่อยเนาะแม่นบ่เออ อากาศมันสิเย็นจ้ะเพราะว่าไอ้ มันเข้าหน้าหนาวเนาะ Season cold, yes. Thailand season cold, yes. แต่ but morning cold, but tonight hot, yeah, hot. After morning cold, yeah. ว่าตอนเช้ามันหนาว กลางคืนมันร้อนจักว่าอากาศยังไงบอกว่าถูกเลยอ่ะมันจะปวดตามเนื้อตามตัวได้พี่น้องเอ้ย นี่นี่เป็นจักว่ายังได้อากาศ อืมเจ็บเนื้อเจ็บตัวจ้ะ เมื่อนี้นี่นี้ก็จะมาแบบ อย่างทำความสุขให้ เอฟ ซี กันทุกคนเด้อค่ะเพราะว่าเฮากักตัวอยู่บ้านเด้อค่ะโควิดโควิดฮู้บ่เออก็บ่ฮู้จะทำคลิปอีหยังเพราะว่าออกไปข้างนอกก็บ่ได้อันตรายเนาะก็ย้านคือกันเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่า อย่างเงี้ยดีแล้วเฮาอยู่บ้านเฮาเนี่ยดีแล้วแม่นบ่พี่น้องจะว่าบ่จะว่าดีบ่เออคอยรักษาเนื้อรักษาตัวกันเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่า ช่วงนี้อันตรายมากเนาะแม่นบ่เอ้ย อันนี้ก็มาเมามอยเด้อค่ะ จะให้เว้าภาษาอังกฤษหลายก็บ่ได้ภาษาฝรั่งเศสหลายก็บ่ได้โปรตุเกสหลายก็บ่ได้ จีนก็บ่ไหวพอเว้าได้นิดน้อยก็ speak English little speak ฝรั่งเศส little เนี่ย แล้วก็ไอ้ยังไง Japanese little bit <laughs> พอไอ้มีความสุขกันนะเนาะเป็นว่าล่ะเออเอ้ยคักเนาะช่วงนี้ นี่บ่ได้ทำอย่างไรเด้อตอนนี้เด้อวางแล้วนี้นี่ก็จะตอบคอมเมนต์เด้อค่ะ เขียนคอมเมนต์ ต่อไปนี้คลิปเนี่ยส่งไปหลายคลิปเหลือเกินนะคะพี่น้องจ๋าบ่ต้องห่วงนะคะยินดีสิติดตามทุกคนเลยค่ะค่อยๆทยอยค่อยๆทยอยเด้อค่ะพี่น้องจ๋าอืม เพราะว่าช่วงนี้ว่างแล้ว เพราะว่าตอนช่วงนั้นก็ ช่วยพี่ซ้ายแดเบิ่งพี่ซ้ายแล้วก็ช่วยพอเก็บเขาได้อย่างแดเนาะโอ้ยยินดีทำได้ทุกอย่างนะคะพี่น้องจ๋ายินดีชนบทนะได้ทุกเรื่องทุกราวเลยค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย เฮาเกิดมาเป็นคนไทยเฮาก็ต้องแม่นบ่ ทำได้ทุกอย่าง บ่ถือเนื้อถือตัวเด้อเออสบายสบายเด้อค่ะ นั่นล่ะ มาดามฝรั่งใหญ่ <laughs> ตอนนี้มาดามฝรั่งใหญ่ <laughs> โอ้ยมีแฟนฝรั่งด้วยค่ะแต่เสียไปแล้วด้วยค่ะพี่น้องจ๋า อืมก็ได้ที่นี่กับจูผู้เดียวก็ยังสิแหละเนาะหาความสุขไป เมื่อเมื่ออยากทำคลิปวิดีโอให้ ให้ เอฟ ซี เบิ่งกันเนาะชีวิตนี่นี้อยู่ยังไดเนาะอืม เป็นยังไดแดอืมตอนช่วงนี้เนาะเอออยู่ผู้เดียวเป็นยังไดเด้เนาะยี่นี้อยู่กับผู้ใดเนาะแม่นบ่จ้ะยี่นี้อยากเห็นชีวิตนี้นี้ยี่นี้บ่บ่นั่นดอกบ่บ่ปิด กั้นเจ้าของเด้อจ้ะบ่ปิดกั้นเจ้าของ แต่ตอนนี้นะ ขออยู่เป็นโสดก่อนเด้อ <laughs> เพิ่งเป็นโสดมาบ่นานแต่อยู่เป็นโสดไปก่อนเด้อค่ะ ให้ตัวว่างเปล่าก่อนให้มีความสุขเจ้าของก่อนแม่นบ่เออเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังแม่นบ่คนเฮาเนาะมันก็บ่แน่นอนก็ว่าเฮาก็บ่แน่นอนเฮาก็บ่ฮู้ว่าอนาคตวันข้างหน้าเฮาก็บ่ฮู้แม่นบ่อืม แต่ตอนนี้ อยู่ไปก่อนค่ะ <laughs> หาความสุขใส่ตัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อแม่นบ่เอออย่าคิดอะไรมากมายบ่ดีบ่ดี <laughs> หาความสุขใส่ตัวนะคะช่วงโควิดนะคะต้องอยู่นิ่งๆนะคะอยู่นิ่งๆกันเด้อพวกพวกพี่น้องเอ้ยอยู่นิ่งๆกันเด้อ ปิดจมูกพร้อมเด้อค่ะ ให้ระวังนะระวังตัวนะจ๊ะเออเดี๋ยวมื้อนี้ยายนี้จะมาทำอย่างเนาะยายนี้จะมาเต้นนะคะออกกำลังกายให้ เอฟ ซี เบิ่งกันจะได้มีเหี่ยวมีแฮงแล้วก็มีกำลังใจต่อสู้กันไปเด้อค่ะพี่น้องจ๋าแม่นบ่เออนั่งนานแล้วปวดหัวเข่า <laughs> เฒ่าแล้วเนาะก็ยังซี่แหละห้าสิบเอ็ดปีแล้วก็ปวดเข่าเนาะนั่งนานเนาะ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง <laughs> โอ้ยก็ยังซี่ล่ะเนาะแม่นบ่ ความสุขจัดไปนะคะเดี๋ยวนี้จะทำคลิปใหม่ๆเรื่อยๆเด้อค่ะแบบให้มันแบบ มีชีวิตชีวาได้เนาะแม่นบ่ แบบว่าแต่ก่อนนี่ก็เบิ่งแฟนมันก็ยังว่าแหละเนาะมันก็เศร้ามันก็โศกมันก็เมื่อยมันก็ล้ามันบอกว่าถูกเลยเออมันบ่มีเหี่ยวมีแห้งแต่งเนื้อแต่งตัวเด้อพี่น้องเออบ่มีเหี่ยวมีแห้งแต่งเนื้อแต่งตัวดอกมันแต่งบ่ได้แล้วมันความสมองเฮามันบ่เนี่ยมันบ่ล่ะแต่ทีนี้ก็เป็นคนบ่คิดมากดอกแต่ก็ เฮาก็ต้องฮู้จักมันบ่ล่ะเออโอเคเด้อค่ะเดี๋ยวทีนี้จัดให้เด้อ วันนี้จะมาเต้นเพลงหยังนะคะ ต่อไปนี้จะมี มีเสียงเพลงตลอดนะคะพี่น้องจ๋า ต่อไปเด้อ จะให้เจ้าของคึกคักขึ้นมันบ่ให้มีความสุขมันบ่ต่อไปนี้มันบ่เริ่มต้นใหม่เฮาอยู่ผู้เดียวเขาต้องเริ่มต้นใหม่ชีวิตเฮามันบ่อ่าคนที่ไปก็ไปมันบ่คนที่เสียก็เสียมันบ่ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็รักษาหน้ารักษาตัวกันเด้อ นี่นี้จะหาความสุขแล้วที่เนี่ย ทำคลิปให้มีความสุขให้ เอฟ ซี มีความสุขกันอย่างนี้เด้อเบิ่งไหลมีความสุขเด้อให้ยิ้ม smile look eye for smile yes <laughs> for happy yes mm. I want happy gift from body in the world yeah ต้องการให้ให้ให้ความสุข ทุกคนทั่วโลกเลยใครเบิ่งในนี้เด้อและขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะขอขอบคุณกันทุกคนนะ ทั่วโลกเลยค่ะบ่แม่นที่เดียวนะทั่วโลกค่ะ in the world I want for body look I for happy yes happy little little bit okay yes okay I for dance <laughs> เจ้าวันนี้จะเต้นถูกก็บ่ถูกก็บ่ฮู้นะเพราะว่าเพลงอันนี้มันจักว่าจังได <laughs> มันไม่แปลกๆนะเอาฟังดีๆแล้วอย่างนี้ก็ฟังเออมันก็ม่วนเด้อค่ะเออเขาดังมานานแล้วแหละแต่ทีนี้ก็เพิ่งมา นั่นล่ะอืม อ่ะให้ความสุขนะโอเคเด้อค่ะ อย่างนี้นี่จัด <laughs> โอเคค่ะโอเคค่ะขอขอบคุณกันทุกคนนะคะ เอฟ ซี จ๋าเดี๋ยวเวลานั้นยันนี้ยันนี้แดนเสร็จแล้วเด้อเต้นเสร็จแล้วยันนี้ก็จะมาเมาม้อยต่อเด้อค่ะพี่น้องจ๋าอืมเอาเบิ้ง เดี๋ยวนี้หน้าตาเริ่มดีขึ้นแล้วเด้อแต่ก่อนมันบ่แมนเด้อพี่น้องมันบ่แมนมันบ่แมนเดี๋ยวนี้บ่แมนเมื่อยหลายแต่ก่อนเมื่อยมากเลยพี่น้อง เมื่อยหลายอืม โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อน ค่อยๆเปิดก่อนเพลงนะ จะแดนจะแดน <laughs> ความสุขจัดไปค่ะเป็นบ่พี่น้องเออเดี๋ยวนี้นี่ขยับกล้องนิดนึงเด้อ ปั๊บนี่เออมันเข้าที่เข้าทางหน่อยเนาะเป็นบ่พี่น้องอืม มันเข้าจะวงจังหวะแดงเป็นบ่เออโอเค
ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะคึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง แล้วเรา บ่เข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจับย้อนค่อยตำแต่ปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  ก็อยากสิไป หาหมอมีบ่น้อยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลา เพื่อมันเศร้า เดาตามเสียง เพลง ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะคึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง แล้วเรา บ่เข้าใจ คือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจักย้อนค่อยตำแต่ปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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 แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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  ก็อยากสิไป หาหมอ มีบ่น้อยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลา เพื่อมันเศร้า เดาตามเสียง เพลงได้ยินเสียงเพลงจังหวะโดนใจ ต้องเดาใส่ จนแอวลั่นปัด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 
พี่น้องจ๋า <laughs> คักกระดาษเนาะจักน้อยจักน้อยเป็นป่าพี่น้อง เป็นยังไงเด้เอวลั่นปักเนาะเขาบอกว่าเอวลั่นปักลั่นปักลั่นปักมันบอกเอ้ยจัดไปสักหน่อยเนาะเมื่อกี้เนาะคักบ่ <laughs> ความสุขเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวนี้มอบ ให้ช่วง ที่เขากักกันโควิดแดหรือว่าโควิดหรือว่าทำงานทำการขอมีความสุขกันทุกคนเด้อค่ะพี่น้องจ๋าแม่นบ่ <laughs> ให้สดชื่นแม่นบ่พี่น้องความสุขมันต้องมีความสดชื่นแม่นบ่พี่น้องจ๋า ให้หัวใจกระชุ่มกระชวยกันแม่นบ่จะได้บ่ต้องคิดมากเขาอยู่บ้านเขาก็ เริ่มทำตัวมีความสุขนะพี่น้องนะเออ นี่นี่คือกันนี่นี่ก็อยู่บ้านเนี่ยนี่นี่ไม่ได้ไปดอกดอกอืมอยู่บ้านแต่อยากทำคลิปวิดีโอให้ เอฟ ซี เบิ่งกันเนาะว่ามันเป็นยังไงนะเออหาเพลงม่วนๆที่แบบเขา หาเพลงม่วนๆที่เขากำลังกำลังดังกันเนี่ยแม่นบ่เออเขาก็เลยมาพัฒนาตัวเจ้าของบ่แล้วออกกำลังกายพร้อมด้วยค่ะออกกำลังกายพร้อม ให้กระชุ่มกระชวยเออแม่นบ่ให้ร่างกายเขาแข็งแรงพร้อมได้อพี่น้องจ๋าอืม บ่แม่นว่าจะเต้นอย่างเดียวเขาก็ให้ร่างกายเขาแข็งแรงพร้อมพอเฒ่าแล้วเนาะ ห้าสิบเอ็ดปีแล้วก็ต้องกระตุ้นหน่อย <laughs> ให้มีชีวิตชีวา เป็นบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> คักบ่เออ เอาล่ะทีนี้นี้ก็ขอโตให้เนี่ยนะ ให้มีความสุขกันทุกคนนะคะพี่น้องจ๋า เอฟ ซี ทุกคนนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็ ให้ความสุขเนาะแม่นบ่เอ้ยปล่อยคลิปความสุขให้กันและกันเนาะ ทั่วโลกเด้อ in the world นะ for happy เอฟ ซี นะ thank you very much just thank you very much ขอขอบคุณกันทุกคนเด้อพี่น้องจ๋า ในนี้ก็นี่ล่ะ มาโซ่บรรยากาศ คุณน่ะ ยังยังอ้วนอยู่เด้อเดี๋ยวจะให้ยุบกันอีกสักหน่อยหนึง ยังยังยังปองอยู่ ความสุขความสุขจัดไปค่ะ ขอขอบคุณกันทุกคนนะคะ เอฟ ซี จ๋าขอขอบคุณกันทุกคนนะจ้าในในโอกาสนี้เด้อ เดี๋ยวได้หันดีๆสิ โอ้ยความสุขก็มีซ้ำนี่แหละความสุขคนเฮาเป็นบ่พี่น้องจ๋าความสุขก็มีซ้ำนี่แหละเนาะอืมกระจัดไปเนาะพี่น้องเนาะเออก็มีแค่นี้แหละเนาะขอขอบคุณกันทุกคนนะคะ เอฟ ซี จ๋า ในโอกาส มีความสุขกันอย่างนี้เด้อเอ้ยขอโชคดีและ ร่ำรวยกันเด้อเอ้ยเบิ่งคลิปในนี้เด้อ เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี ทุกคนน่ะที่เขามาติดตามในนี้เด้อขอมีความสุขกันทุกคนนะคะเอาซ้ำนี่ละค่ะ มีนิดมีน้อยแจกเพื่อแพ้กันเนาะความสุขมันบ่พี่น้องจ๋าเอ้ยเอาซ้ำนี่แหละขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณกันทุกคนนะคะ เอฟ ซี จ๋า Merci beaucoup thank you very much yes โอเคเอาซ้ำนี่ละเนาะเดี๋ยวนี้จะทำคลิปไปเรื่อยๆเด้อไม่ต้องห่วง แต่มีสีสันขึ้นเพิ่มๆด้วยค่ะโอเคนะคะขอขอบคุณนะจ้าซ้ำนี่ละสวัสดีจ้า